สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับโอเควันนี้ก็อยู่กับเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะโอเควันนี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วกิจกรรมใหม่ๆก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับโอเค ก็เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเอ้ยในเดือนนี้มีตัว Ranger หรือว่ากิจกรรมอะไรๆมาบ้างนะครับโอเคโดย Ranger นะครับจะเป็นทางด้านตัวมืดมาก่อนเลยก็เป็นมูนหุ่นไล่กานะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวขอไปดูที่สมุดสะสมแล้วก็อธิบายกันดีกว่านะครับโอเคอ่ะหุ่นไล่กานะครับสลับตัว Ranger แสงมืดนะครับโอเคโดยทางเป็นมูนมืดแล้วกันนะครับโอเคก็ดูจาก skill แล้วก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกับมูนเยลลี่นะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างก็คงจะเป็นสายหรือเปล่านะเขาเป็นสายไหวพริบนะครับแล้วก็มีความสามารถในการสร้างร่างโคลนแล้วก็ก๊อปปี้ร่างโคลนของเพื่อนได้โคลนนิ่งพรรคพวกนะอันนี้ก็มองว่าเป็นความสามารถ hyper ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับโอเคแล้วก็ทำเป็น9ดาวก็มี skill สุ่ม4 skill นะครับก็เป็น skill hyper พีชีพ2นะครับต่อต้านการหลงเสน่ห์แล้วก็ตายแล้วก็ฟื้นฟูแร่แล้วก็ last attack นะครับประมาณนั้นเลยนะโอเคแล้วก็ตัวปกติเป็นเซลลี่นะครับเซลลี่สิงโตกล้าหาญโอเคดูจาก skill แล้วมันเขียนว่าย้าย Ranger ศัตรูมาข้างหน้า ผมมองว่าค่อนข้างจะคล้ายๆกับเจ้ามูนโมจิหรือเปล่านะ เพราะว่า skill มันแบบดึงมาข้างหน้าไง ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยจะแบบ จะว่าดีเขาพูดไม่ได้เต็มปากนะมันต้องแบบได้ลอง Ranger ก่อนนะครับว่าไอ้ตัวนี้ประสิทธิภาพมันได้เท่าไหร่นะ โอเคอีกหนึ่ง skill น่าจะเป็น skill buff นะครับน่าจะ buff หน้าป้อมนะแต่เสียทีนะตัวนี้มัน cooldown skill เยอะไปหน่อยนะครับ cooldown skill ที่1อ่ะไป12วิเลยนะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับโอเค แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับสลับเจ้าบาวนะคนตัดไม้ผู้หาร9ก็ดู skill แล้วค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรหวือหวานะโอเคขอข้ามไปแล้วกันนะเพราะว่าเป็นตัวกันบินนะโอเค แล้วก็สลับตัว NFT นะครับก็จะเป็น มูนนะครับ เป็นมูนดุริยางประมาณนั้นเลยนะ skill เอาตรงๆนะค่อนข้างจะแบบ คล้ายๆกันแบบกับร่างต้นนะซึ่งแบบไม่มี skill อะไรแบบโอ้โหแบบฉีกไปเลยอะ โอเค skill หนึ่งก็เป็น skill buff ปกตินะเป็นการ buff หน้าป้อมเพิ่มความเร็วนะครับโอเคแล้วก็ทหารยิง สลุดนะครับก็เป็นการฟื้นฟูแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะก็ไม่รู้ว่าเขาทำมันทำไมอาจจะทำเป็นเพราะอาจจะให้มีร่าง9ดาวก็เป็นได้นะโอเคร่าง9ดาวมี2อย่างต่อต้านน้ำแข็งแล้วก็ต่อต้านพายุฝนเกิดใหม่เฮือกสุดท้ายโอ้โหแต่ละ skill ดีๆทั้งนั้นเลยนะแต่ระยะการยิงก็เท่าเดิมนะ180จุดนะ ประมาณนั้นเลยนะสำหรับเจ้ามูลโอเคแล้วก็สำหรับ Ranger หมดไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวไป ลุยกันเรื่องเกียร์นะครับโอเคเรื่องเกียร์นะครับมีเกียร์ใหม่มา3เกียร์นะเป็นเกียร์บอลชายหาดนะครับเป็นการตีรวมตัวแน่นอนใช้ทักษะอีกครั้งนะครับแล้วก็ห่วงมาด้วย เพิ่ม skill นะครับทำให้ตัวลำยำมันเพิ่มระยะเวลาเพิ่มขึ้นเป็น5วิถ้าอัพเต็มนะครับ โอเคแล้วก็เป็นรองเท้าชายรองเท้าแตะชายหาดนะครับเป็นการลดความเสียหายต้าน skill แล้วก็หลบ skill นะอันนี้น่าจะเป็น ชิ้นป้องกันหรือว่า อะไร น่าจะเป็นชิ้นตกแต่งนะครับประมาณนั้นนะเสื้อชูชีพนะครับเสื้อชูชีพนี้เป็นสายว่องไวนะครับเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับมีโอ้โหมีค่าแร่มีค่าต้านนะครับโอเคแล้วก็ skill บวกเป็นการเพิ่มแม่นยำทักษะนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แบบดูสำคัญโหดอะไรเลยนะโอเคส่วนชิ้นอื่นก็ปกตินะครับไอ้พวกห่วงยางหน้าร้อนปืนฉีดน้ำหน้าร้อนนะครับหน้ากากดำน้ำหน้าร้อนก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับประมาณนั้นเลยนะโอเคแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะก็คือการ สะสมนะครับ พาเฟ่นะพาเฟ่ พาเฟ่ พาเฟ่เซลลี่มันก็คือการสะสมแล้วก็ มาตรงนี้นะ สะสมเพื่อรับชิ้นส่วนต่างๆนะครับเป็นการ เพิ่มตัวกระชากแล้วก็กบดำแล้วก็หินปลุกพลังแล้วหุ้มมาด้วยกบ hyper นะแล้วก็มีการตัว reset skill ของร่าง9ดาวนะก็ประมาณนั้นเลยนะสำหรับกิจกรรมก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับกิจกรรม LINE Rangers ในประมาณนี้ ก็หวังว่าก็แบบไม่ได้ดูหวือหวาเพราะอาจจะเป็นรอบปกตินะซ้ำนะ เลยไม่มีอะไรแบบดูน่าตื่นเต้นนะเอาตรงๆถ้าเอาจริงๆผมคิดว่าแนะนำให้ไปดูในรอบ collabo นะก็คือเดือนหน้านะครับโอเคเอาเป็นว่าเดือนนี้ก็คงจะมาทำกิจกรรมเก็บตั๋วนั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะแล้วก็มี pick up นะครับก็คือ pick up ของ เพิ่มโอกาสแซลลี่นะแต่ผมไม่สุ่มนะครับเพราะว่าไม่มีแซลลี่นาฬิกาเอาตรง อยากจะได้แซลลี่นาฬิกามากกว่านะครับเพราะว่าแซลลี่อื่นๆผมมองดูแล้วก็คงจะใช้งานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะโอเคประมาณนั้นเลยนะ ไปเดี๋ยวหวังว่าวันนี้อาจจะมาสุ่มกาชาแล้วกัน ขอสุ่มเป็น อันนี้นะ โอเคก็อยากได้ลูกบอลนะครับอาจจะไปติดให้เอมิเลียนะเพราะว่าอยากได้แบบไอ้พวกโดนแน่นอนมานะเพราะว่าแบบยังไม่มีไอ้พวกโดนแน่นอนมาสักชิ้นเลยนะแต่คิดว่าก็คงจะออกยากนะสำหรับเกียร์8ดาวเพราะในรอบนี้อาจจะเป็นเกียร์เขาก็จะโอ้โหใช้ได้อยู่นะ หน้ากากสันติ เข็มขัดโจรสลัดโอ้โห5ดาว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  อะไรครับเนี่ยรอบแรกผมก็โดนเล่นแล้วเขาจ้องจะเล่นคุณ โอเคโอเครอบที่2นะรู้สึกว่ารอบแรกเนี่ยค่อนข้างจะเกลือนะแต่ถ้าไม่ได้เกียร์8ดาวขอเกียร์7ดาวก็ได้นะครับอย่างน้อยก็ โอ้โห โอ้โห คาถาเวท โอ้โห เละยิ่งกว่าขี้นะโอเครอบที่3อย่างน้อยเกียร์7ดาวมาอย่างน้อยก็ไอ้พวกสายพลังอ่ะผมอยากจะติดให้กับอนูบิสก็ได้นะเพราะอนูบิสก็ค่อนข้างจะขาดเกียร์นะ เฮ้ยฮึบฮึบ โอ้โหเกียร์7ดาว7ดาวแต่เป็นลีโอนาร์ดเนี่ยนะฮัลโหล please my friend โอเคผมคิดว่าก็คงจะหมดแล้วล่ะได้เกียร์7ดาวแบบสายว่องไวมาซึ่งไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะโอเค มาก็ไม่เป็นไรนะไม่รู้จะติดที่ตัวใดด้วยนะครับสำหรับผมนะเพราะตัวอื่นผมก็คงจะไม่ได้ใช้นะโอเคเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ กิจกรรมต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับโอเคก็มีมาเท่านี้แล้วกันนะโอเคเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเอาไว้เจอกันไว้ชาติโตกาครับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ